วินาทีเราจะใช้แก๊สครั้งแรก
ใช่
ปืนอยู่ไหน
อยู่นี่
อ่ะลองอุ้ยอะไรนี่
ฮัลโหลไอ
พัดลม
ฮัลโหล
อ๋อนึกว่าพัดลม
ได้
พาโหลเฮ้ย โอ้ติดเลย FC เดี๋ยวโชว์ก่อนความแรงนะ FC หม้อดำด้วย
ตั้งตอนมานี่ก่อน
ต่อไปหม้อบ้านพี่จะไม่ดำอีกแล้วเนาะ
เอาคนอื่นเลยนะ
พอมีเตาแก๊สแล้ว หม้อมันจะไม่ค่อยดำ
อุ่นก่อน
อันนี้คือพะโล้เหรอ
ไม่ต้มยำขาหมู
โอ้ต้มยำคู่มา ขาหมู FC เหลือ
กูมา นี่มันยังแรงไม่พอใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยตั้งแป๊บเดียวดูดิ
ฮะ
ตั้งแป๊บเดียวดูดิ
ต้องโชว์ความแรงไหม
เหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำไม่มีซดนะ
ไม่ลอง
ลองโชว์
เฮ้ย
นะ ไหนเอาท่วมหม้อให้ดูหน่อยสิ
ระเบิดแน่
เขาเล่นตัวน้องขึ้นด้วย
โทรศัพท์พี่นายระเบิดแน่
เฮ้ยโทรศัพท์ก่อนนะ
ดุ้ม
เดี๋ยวตายกันหมดแล้ว
เสียงใน FC สังเกตดูเสียง ขอเสียงนะครับ
ไฟมันถึงหู
ปรบโอ้ไฟถึงหูหม้อ
หูละลายแล้ว
หูละลายด้วย โอ้ดูไฟ FC ดูไฟซะก่อนแรงสุดๆตอนนี้เดือดมากเลยโอ้โห
กินได้แล้วนาทีเดียว
พอแล้ว
เหลืออันนี้ใช่ไหม
ยังเหรอ
เหลือนี่เหลือนี่เนี่ย
เหลืออีกยังต้องเปิดใหม่แล้วล่ะ ทดลอง
เอากระทะ
โอ้ติดปั๊บเลย
ง่ายอ่ะ
ติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ใช้ดีเนาะ
ไดเกียร์ 4T
โอ้โห
ไม่ใช่นะคนละเรื่อง
โอ้โห
จับดูร้อนเปล่า
ผมว่าควันขนาดนี้น่าจะร้อนแล้วล่ะ
พ่อจับ
ถ้วยใบเก่านะพี่น้อง โอ้กระทะ ทองแดงด้วยเปล่านี่
เร่งไหม
เร่งไหมฟู่ซะหน่อยไหมอยากเห็นแบบ กะเพราแบบไฟลุกอะนะ ไฟลุกตรงกระทะนะโชว์หน่อย
ได้แล้วแหละเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
โอ้ลงปุ๊บเดือดเลยเนาะ
เดือดเลยนี่เร่งนิดเดียวนะนี่
เหรอ
เปิดนิดเดียว
ฟู่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพูดดีกว่าเดี๋ยว มันจะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ควันออกอ้ยายายา ทำท่าคือ
ไม่ได้เลย
โอ้
ขึ้นเลย
เอาลองดูดิลองแบบ สาดเข้าไปตรงหน้าตัวเองดูสิ
สาดใส่หน้าพี่เดชพี่นายเด็กสาด
เหรอ อันนี้เกาเพราบ่ นี่นะ FC กระเพรา
เฉย
โอ้หมาหลับปุ้ยเลยข้างล่างใต้เตียง ใต้โต๊ะ นะ ทุกคนนั่งเลยเดี๋ยวผมยืนฝั่งริมนะ
เก้าอี้มีอยู่
เหรอโอเคนั่งก็นั่ง
นั่งไงตัวที่ตากฝนอยู่
เหรอตัวนี้นะ
น่าจะปิดได้แล้วล่ะ
ฮะปิดเลยปิดเลยบอล
พี่นายปิดเลย
ฮะกัปตันไม่มีใครปิดเป็นนั่นนี่เลย
ปิดถอยหลังนะบอลหมุนมาข้างหลัง
อ่ะลองดีดิบอล
ปิดก่อนหมุนมาข้างหลัง จบแล้วก็ปิดที่ถัง จบแค่นั้นเอง
เป็นหรือยัง
ยัง
จำไว้ถ้าเปิดอ่ะหมุนไปหน้าถ้าปิดหมุนถอยหลัง
หมุนไปนะ โอเค
ข้างซ้ายข้างเดียวข้างขวาไม่ต้องทำอะไร
เฮ้ยกระทะเหมือนจะไหม้เลย
เรียกพี่ๆมาครับพี่ๆไปไหนหมดแล้ว
มาเด้อกินข้าวเด้อตอนนี้เวลาบ่าย 3 <laughs> กินข้าวเที่ยงกินใน FC โอเคครับผมฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ